ฮาย
บาย
อันนี้เป็นสะพาน
ชัดเนาะ
สะพานอายุยืนนะจ๊ะ มา
แม่นบอก เลยคะ
อ่า
ได้ได้ขามสะพานเนี่ยอายุยืนบอก
ใครข้ามสะพานนี้คืออายุยืนค่ะ
มานเซา
ใช่
เขาเขียนอย่างไร มานเซา
ขึ้นมาแล้วนะคะ อายุหมื่นหมื่นปีนะคะ อายุยืนหมื่นหมื่นปีเด้อ
มานซอยมานซอยโอ้โหทำไม
มานซอยมานมานซอยนีนีนยาวหยี
มีเยอะอยู่ มันจะย้อนห้ามันจะย้อนกันเป็นย้อนได้มีเหรียญ
ไป ไปเดินก่อน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
มองมาหน่อยจ้า สวัสดีด้วยอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามด้วย
วันนี้
พูดด้วย
อ้าวคุณคุณพูดเลยค่ะ
อ้าว
พูดไม่เป็น
ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยนะ
พูดไม่คล่องได้คุณไทยพูดเอง นี่โลอ่ะ อ๋อ
สวัสดีค่ะ มาถึงแล้ว ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะจ๊ะ ชิงสวยวัน หาคู่อะ ขาดคู่ก็มาไหว้ขอตรงนี้นะจ๊ะ
มีคู่ก็ขอให้คุ้มครองปกปักรักษา
ใครไม่มีคู่
มีคู่ก็ไหว้ได้ ไม่มีคู่ก็ไหว้ได้ค่ะ
อ่ะ ใครอยากอายุยืน
คู่ขอคู่มีคู่แล้วขอให้มั่นคง
ค่ะ มีหมด ใช่ค่ะ
นี่อะไรคะ
ยืนตรงกลางให้หน่อยเจ๊
อะไรค่ะ
ปะเยียง แพะขาวแปลว่าหยังบ่ ฮะ
ความอย่างไขชาย
ลืมหมดแล้วล่ะ อ้าว
มี
หันหน้ามาหน่อย
ค่ะ โอเค
โอเค เดินไปเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เดินเลยค่ะ อ้าวโยนเหรียญ
โยนที่ไหน
โยนเข้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยปากเนี่ยเนี่ยปลาเหลืองเหลืองน่ะ
มีไหม มีเหรียญไหม
อธิษฐานแล้วก็โยน
เหรอ
ใช่ อธิษฐานแล้วก็โยนค่ะ ให้เข้าปากนะ
มี เอาโยนเหรียญโยนหนีป่ะพี่ โยนโยนหนีค่ะ
<laughs>
นี่โยนได้ป่ะ
โยนตัวนี้แหละสูงที่สุดดีที่สุด อธิษฐานให้ได้รางวัลที่หนึ่ง แล้วก็โยนเลยให้เข้าปากด้วยนะ อ่ะ อธิษฐาน
หาเหรียญก่อนหาเหรียญก่อน
เอา
มีเหรียญป่ะ โอ้คือโยนสูงแต่เหรียญน่ะ โยนหมดไหน
โยนขึ้นมาเลยเนี่ยนะให้เข้าปากปลาเลยเนี่ยนะเขาอ้ารับอยู่นั่นน่ะ แล้วก็เดี๋ยวได้รางวัลที่หนึ่งก็มาแบ่งแบ่งฉันด้วยนะ
ป้าดขอยังได้บ่อยขอรางวัลที่หนึ่งได้พี่ขอสุขภาพแข็งแรง
<laughs> น้ำขึ้น น้ำขึ้นอยู่นะคะ บางคนได้มาฮ่องกงแล้วก็น่าจะจำได้เด้อนี่ อธิษฐานแล้วก็โยน อธิษฐานแล้วโยน อยากได้อะไรขอเอา อึ๊บ ไม่ถึง อึ๊บอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เอ้ย เอา อึ๊บเอ้ยใกล้แล้วพี่น้องเกือบเกือบ เกือบเหลืออีกนิดเดียวใส่ดูเขาลองดู
ถือใจบ่เฮา
สะเบิงเขาลองจากเหรียญดู
เป็นตะเขาบ่
เหรียญเดียวพอละมั้ง
ไปโลด ต้องเรียนเลยนะ
เหรียญนี้สำหรับรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ หนึ่งสองสาม <laughs> จึ๊บเอ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยเฮ้ยอ้า
โอ้
เฮ้ยเอามา
ไหน 哎呀
ขอให้เธอมีสุขขอให้เธอหายจากทุกข์นะจ๊ะ เอ้ย
ว่าไม่เลยนะ
ตาย มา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 สนับสนุนฉันดูนี่หนึ่งสองสามเฮ้ย
โอ้
โอ้ยไปพุ่นไกลๆพุ่นบาทนี่บ่ไกลจักเม็ด โอ้ย โยนเหรียญตีหัวกันเด้อบาท
อยู่ใส่ในผู้เหรียญ
โอ้ยเอาว่าได้แล้วแม่
ได้แล้วได้แล้ว
ฉันต้องได้ ฉันต้องได้นะ
เอาเอาที่น้องกันยิงขีดได้เหรียญเหรียญไม่ได้
อึ๊บ
เลยเลยตามสบาย
เอามือมันยังคือไปแต่ข้างซ้ายใช่ปะคือไป โอ้ย ซีนี่จนไปโหซีน เอาว่าอย่าตักจ๋อ ฮึบเอ้ย
哎呀，ตามที่ว่าอะไรล่ะ
ฮึบโอ
ป้าจะไปไกล้แท้
ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างซ้ายดู ย้อนข้างซ้ายดูบัด เอาว่าเอ๊ะเท่าซี่ทำไมกันยังอ่ะ
โดดโยนเลยแล้ว มันมันไปบ่ถึงไหม
ฮึบ เอามันขึ้นมาถึงปะ
เขาต้องโดดไหม
ได้แล้วโดดแบบใด
นี่โดดแบบเด็กนี่หัน
อ่ะโยน
อันนี้เดี๋ยวมันเบาหนักโดดโดดใส่ยังสี่เลย
เหรียญมันเบาแม่นวะ
เอาเหรียญหนักนะพ่อหันนะเหรียญหนักเหรียญเหรียญหนัก
เอา แม่มันนี่แต่ยางน้ำเก็บเงินนี่ก็เมื่อยแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> ฮะ 係啦，你頭先咪去過邊咯？
อ้าวขออีกสักเหรียญได้ไหมคะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ โอ้ตาไล่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ไปต่างห้าง
เอา
นิดเดียว
ป้า คุณนายนงโยนทีเดียวสิบเหรียญยังไม่เข้าเลย โอ้ยเกือบเกือบ
先女三科啊！
เบิ้ง อึ๊บโอ้ยเกือบ
อ้าวเก็บอีกแล้ว
เบิ้งนะหัวเด้อนั่นได้ยายเบิ้งหัวเด้อ
อ่ะขอขอ
อ้ายเกือบ ยัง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 อย่าเพิ่งดีใจ อ้า โยนให้แน่เอาโยนให้แน่
นี่ของคุณนำไพนะคะ
เอิ้นซื้อเอิ้นซื้อ
ของคุณนำไพเจี้ยงนะคะ
โอเคอ่ะโยน เฮ้ยอาซีจานตี เอาเร็ว
เดี๋ยว จ้ามาแล้วนะคะของคุณนำไพเอา
เอาไหม
เอานี่ของคุณนำไพ
อึ๊บเอาให้มันได้นะบ่ยอมได้เฮาน่ะ
เออของเจ้าเท่าไหร่
อึ๊บเอา
ฮะ
เอาเฮาถ่าย
สองเหรียญบ่
ว่าเฮาถ่ายคลิปให้ตัวอยู่โยนเลย อึ๊บอ้า Give me five หน่อยเร็ว Give me five หน่อย
คุณนำไพคุณนำไพก็ได้แล้ว
ว้ายพี่น้อง
เอาเขาเขาว่าล่ะ
เข้าเข้าเข้า ของเจ๊นงเข้าไม่รู้กี่เหรียญเมื่อกี้โยนทีเดียวสิบกว่าเหรียญน่ะ
อ้าวขออีกสักเหรียญนะคะ
เอาเอาอีกเอาอีก
โอ้ยขอบคุณออกมา
งานนี้รางวัลที่หนึ่งอยู่กับใครเนาะ
邊揾咁多銀仔啊？
มันไม่รู้นั่น
你邊揾咁多銀仔啊？
เหยียบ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 
มวนละบาทนี่มวนละพี่น้อง
ได้เงี้ยแล้วได้เงี้ยแล้ว
ในเงือละอ่ะเอาโยนโยนทีเดียวเอาเยอะๆนั่นน่ะ <laughs> ระวังนะระวังระวัง
ขอกินห้อง
สั้นไถกินห้องแล้ว
ขอทุกอย่างละละ
健康。
ขอในสิ่งดีๆก็มาสู่ชีวิตและครอบครัวโอเค
อาซี
呀！
อาซีเนี่ยยัดชีก็ ผ้าใหม่ต้อต้อกอแล้วยัดชีก็เผาอ่ะ อ่ะ
เรียกทีก็
เอาที่ที่เดียวเลยเธอที่เดียวตามเลยโอ้โห
ทีก็ลอง เรียกทีก่อน
一次過。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะบาทเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเอาเริ่มได้เริ่มได้
เป็นไปได้ยก เป็นเขายก
เริ่มได้
เป็นเขายกเป็นเขายก
เข้าเข้าเข้า
เป็นเขายก
ว่าย่นที่เดียวไหม
พี่เดียวเล่นบ่
แมนทีเดียวเยอะๆ
ขอทุกคนนะนี่
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม โอ้ยเฮ้ยเข้าเหรียญเดียวเข้าเหรียญเดียว ได้แล้วล่ะรางวัลที่หนึ่งนะมูท่าเฮานี่ล่ะ
ขอให้ทุกคนล่ะ
ได้บนละปะ อึ๊บ
หาเงินหาเงินเก็บก่อน เก็บเงินก่อน
เอาเก็บเงินมานี่ มาคือมานั่งอยู่พี่นะตากแดดหลายโอ้ยแดด อยู่นั่นละ <laughs> โอ้ยฮ้อน ฮ้อนแดดฮ้อนแดดค่ะ ตรงนี้ยืนตรงกลาง แล้วก็อธิษฐาน จะสมพรนะคะ นี่ ใครมาเที่ยวเกาะ มาไหว้เจ้าแม่กวนอิม ที่ฉินสวยวานฮ่องกงนะคะ ต้องมาที่นี่ แล้วก็จะยืนตรงกลางนี้ ตบมือ มันจะมีเสียงสะท้อนแล้วก็ อธิษฐาน ยังเหนื่อยไม่หาย ตอนนี้ยังหายใจรวยริน <laughs> เข้าอีกไป เอาเข้าไปตุ้ยหนุ่ยสู้ตายเว้ย ตุ้ยหนุ่ยสู้ตาย ฮะ 係啊。呢度誒匿埋嚟玩咯呢度。嗰邊未開啊嘛，嗰邊未未開俾人玩。อ้าวสองสาวสู้ตายนะจ๊ะ เอาให้ได้นะคะ โอ้ยนั่งก่อนนะมวย รออยู่ค่ะ อ้าวสู้ๆนะคะ